เรื่องนี้ก็ใจเย็นๆแล้วกันนะ เรื่องนี้ก็ใจเย็นๆส่วนเกมมันจะเป็นยังไงนะก็เดี๋ยวมาว่ากันในตอนสัมมนาแล้วกันคราวนี้ผมจะไปที่เมืองทองธานีนะหุ้นส่วนคนไหนก็สนใจก็ไปร่วมได้ นะเงินทุกบาททุกสตางค์ก็เอาไปบริจาคให้กับมูลนิธินะฮะซึ่งเราก็ทำแบบนี้กันมา 3-4 ปีแล้วล่ะ นะก็ให้ความรู้เพื่อประโยชน์ของประเทศชาตินะเกมมันจะสนุกขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้มันกำลังเริ่มต้นเท่านั้นมีคนตั้งคำถามว่า สถาบันพระมหากษัตริย์จะเป็นอย่างไรจะคงอยู่ต่อไปหรือไม่ ผมยืนยันเหมือนเดิม ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชนะแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ หลายคนฮะก็คงจะตื่นเต้นกับสถานการณ์ทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นมันตกลงอะไรกันว่าเกิดความวุ่นวายตอนนี้ก็มีรายงานว่าพลเอกประยุทธ์เก็บข้าวของ นะครับออกจากทำเนียบรัฐบาลพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็เดินทางไปอังกฤษ ตกลงมันเป็นยังไงกันแน่นะฮะฝ่ายซ้ายก็โปรเลยบอกว่าตอนนี้ ฝ่ายเผด็จการเนี่ยยอมแพ้ฝ่ายประชาธิปไตยเรียบร้อยแล้ว พิธาจะเป็นนายกรัฐมนตรีเอาละ นั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นแต่ผมเรียนหุ้นส่วนนะ วันอาทิตย์ที่ 25 นะครับ เดือนมิถุนายนนะเราจะมีการจัดการสัมมนาขึ้นมานะก็จะจัดที่เมืองทองธานีแล้วก็ทางซูมนะใครสนใจนะก็ไปร่วมลงทะเบียนได้ นะเงินที่ใช้ในการลงทะเบียนก็เอาบริจาคให้กับมูลนิธิทั้งหมดนะฮะเพื่อเป็นกองทุน ของสำนักข่าว Vihoknews นะครับเอาละประเด็นดังกล่าวเนี่ย จะถูกไปไข อธิบายทุกอย่างในการสัมมนาให้กับหุ้นส่วนได้ทราบในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงนะแต่เอาประเด็นนี้ก่อนนะฮะ เกมจะไปยังไงเดี๋ยวมาว่าในการสัมมนาแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นตอนนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เขาบอกว่าแหมนักการเมืองต่อหน้าก็อาจจะทำเป็นโกรธกัน ลับหลังอาจจะยกหูหากันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
จะมีได้ไงคะ โดนขนาดนี้
นี่ไงอันนี้ก็ต้องถามผู้บอกว่าเนื่องจาก
โดนขนาดนี้นี่รับไม่ได้อยู่แล้ว
ก็บอกที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยคนพรรคเพื่อไทยยุคใหม่ไม่ชัดเจน
ดูสิคะ มันคือถ้ายิ่งพูดยิ่งยาวคือยิ่งพูดยิ่งอารมณ์มันออกอ่ะ
เห็นไหมล่ะ
มันไม่ได้แล้วคือเราโดนมาขนาดนี้ประเทศเราช้ำมาขนาดนี้เราต้องไม่ทำให้รีพีทอะค่ะเราต้องชัดเจนฉันเองเนี่ยตัวฉันเองชัดเจนอยู่แล้วนะคะไม่เอาอยู่แล้วเรื่องรัฐประหาร รับไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าสิ่งนี้เราคิดว่า มันทำร้ายประเทศจริงๆ
ความรู้
ทำไมผมจะกล้าพูดคำนี้นะก็คนที่มาจากประชาธิปไตยเนี่ยนะเราอุตส่าห์ไปเลือกตั้งเสียเงินไปนะ 6,000 ล้านนะเสียเวลาเหนื่อยกันอะไรกันเนี่ยนะไปฟังปราศัยร้อยก็ร้อยเนี่ยเขาลงคะแนนรวบรวมเสียงบริหารประเทศเกินครึ่งต้องเบิกบานคุณยังจะไม่โหวตให้เขาอะ แล้วเวลาประยุทธ์รวมได้แค่250เกินแค่3เสียง2เสียงคุณโหวตกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วนี่เขาเกินตั้งเป็น300อ่ะคุณบอกคุณจะไม่ให้เป็นอ่ะคนเข้ามาจากประชาชน แล้วเขาก็เป็นเสียงข้างมากคุณมีเหตุผลอะไรที่จะไม่ให้เขาเป็นรัฐบาลนอกจากไม่ใช่พวกกูเขาแก้หรือยังเล่าเขาก็ยังไม่ได้แก้อย่าทำตัวเป็นทรราชเลยไหนๆคุณคุยกับผมแล้วนะ
เพื่อไทยเราเจ็บเพราะเรื่องนี้เยอะนะครับเขาทำลายเพื่อไทยได้ และเพื่อไทยยังจะโง่ให้เขาทำลายต่อเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อไทยไม่ทำนะ
มีกระแสข่าวว่าพลังประชารัฐเองก็จะเสนอชื่อคุณสุชาตินะคะแข่ง ประธานสภา
มองยังไงนี่ผมมองยังไงผมก็มองไม่เห็นนะเพราะว่าการที่พรรคจะทำอะไรไปจริงอยู่ครับในการทำหน้าที่ของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมันเป็นเอกสิทธิ์ ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญแต่ว่าเราอยู่ในฐานะที่เป็น องค์กรทางการเมืองเป็นสถาบันการเมืองเป็นพรรคการเมืองเนี่ยย่อมมีความคิดความเห็น หลักสำคัญที่เราทิ้งไม่ได้คือหลักเสียงข้างมากเคารพสิทธิ์เสียงข้างน้อยนะครับ นั่นใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการทำงานพรรคมาตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย กรณีถ้ามีความเห็นต่าง หลากหลายอย่างนี้เนี่ยมันก็ต้องมีความเห็นร่วมของพรรคให้ได้ก่อนที่จะไปบอกว่าจะทำนู่นทำนี่นะครับ
แสดงว่าเรื่องนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยใช่ไหมฮะถ้าพรรคอื่นจะมาเสนอคนของเราไปเป็นประธานสภาอะไรเงี้ยครับ
เราไปห้ามพรรคอื่นในการเสนอไม่ได้นะครับเขาอาจจะเสนอได้แต่ การจัดการการบริหารจัดการของพรรคเราคนของเราเองต้องเป็นไปตามความเห็นของพรรค ผมพูดตรงนี้ไปเลยนะครับ ถ้ามีการเสนอชื่อผมเนี่ย โดยที่เราไม่รู้ แล้วมติพรรคเรามาชัดเจนว่าเราจะต้องสนับสนุน ตามหลักการที่เราได้แถลงไว้เนี่ยนะครับ ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งลุกขึ้นมาเสนอชื่อผมในแพทย์ชลน่านศรีแก้วแข่งประธานสภาเนี่ยผมก็จะลุกขึ้นบอกผมขอถอนตัว
แล้วมองการปล่อยข่าวลักษณะนี้ฮะออกมาอย่างเงี้ยมองยังไงบ้างอะครับ
มองเป็นเรื่องปกติธรรมดา
การปล่อยแบบนี้ฮะจะเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่มีการปล่อยข่าวว่าพรรคเพื่อไทยจะไปจับมือกับพรรคพลังประชารัฐหลังเลือกตั้งเป็นการทำลายเพื่อไทยอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
มันเป็นกระบวนการต่อเนื่อง นะครับ เพื่อไทยเราเจ็บเพราะเรื่องนี้เยอะนะครับ เราเจ็บเพราะเรื่องนี้เยอะ141ที่ได้มาเนี่ยส่วนหนึ่งนี่เกิดจากเรื่องนี้ เขาสำเร็จไปส่วนหนึ่งแล้วนะฮะ เขาทำลายเพื่อไทยได้ และเพื่อไทยยังจะโง่ให้เขาทำลายต่อเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อไทยไม่ทำนะ
ไม่ได้สู้เพื่อตัวเองจะเป็นประธานสภา แต่สู้เพื่อให้เพื่อไทยยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ลูกน้องของพรรคการเมืองใด เราเหนื่อยยากมา แน่นอนประธานสภา กับใครก็เป็นได้ผมบอกสสทุกคนนั่งอยู่ตรงนี้เป้าหมายสูงสุดคือประธานสภา แต่ถึงเวลาเหมาะสมหรือไม่ ผมเห็นใจในการเจรจาไม่ทราบว่าท่านเจรจาอย่างไร ตอนแรกก็เจรจาว่าท่านได้10ได้แล้วก็ได้นายกด้วยเราก็ได้ ประธานด้วยเดินไปด้วยกันมันสง่างามครับจะทำให้บ้านเมืองมีความเจริญรุ่งเรืองไปต่างประเทศมีความสวยงามมาก ไม่ใช่มาเอาทุกเรื่อง ท่านประยุทธ์สิริพานิชได้ติงความเห็นผมบอกว่าอย่ากินรวบกับกินแบ่งกันพูดอย่างนี้มันไม่ดี ชาวบ้านฟังแล้วมันหาว่าแย่งผลประโยชน์กันให้ใช้ศัพท์รัฐศาสตร์ว่า check and balance แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ คือให้หมายความว่าทวงดุลซึ่งกันและกันคุณได้บริหารผมได้นิติบัญญัติก็ทวงดุลกันทำงานด้วยกัน ผมก็เลยถึงบางอ้อต้องขอบคุณพี่ประยุทธ์จริงๆวันนี้พาดพิงพี่เพื่อต้องการให้พี่มาพูดต่อจากผม ท่านหัวหน้าครับผมเจ็บปวดนะครับที่พูดวันนี้ ถึงอย่างไรเราก็ไม่สามารถให้ประธานสภาแก่ก้าวไกลได้เพราะคุณสูงแค่151เมื่อมีข้อขัดแย้งในสภาทำยังไงครับ ก็เริ่มง่ายๆก็โหวตในสภา โหวตในสภา คุณได้เพื่อนฝูง100 500ได้มากคุณก็ไปเป็นประธาน คุณได้น้อยคุณก็ไปเป็นอย่างอื่นมีแค่นั้นครับ ผมยังยืนยันว่าศักยภาพของคนของเราที่นี่ เรามีบุคลากรที่เหมาะสมมากกว่าเขา ผมไม่อยากเห็นสามเณรกับพระบวชใหม่มาเป็นเจ้าอาวาสครับ จะอยู่ยังไงจะนั่งยังไงเมื่อประชุมรัฐสภามีวุฒิสมาชิกด้วย ของเราไม่เอ่ยชื่อครับอยู่ข้างบนก็เป็นได้ทุกคน ท่านจาตุรนต์เป็นได้ท่านสุชาติเป็นได้วันนี้ก็หาเสียงแล้วเนี่ย มาแจก บัวชัวต่างๆ เป็นได้หลายคนชูศักดิ์ก็เป็นได้ ผมก็เป็นได้
อยาก ให้เห็นแก่ประชาชน ประเทศชาติให้มากที่สุดนะคะ และโดยเฉพาะสองพรรคที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุด ต้องรู้ว่าตำแหน่งประธานสภา มีความสำคัญไม่ใช่มีความสำคัญแค่ ตำแหน่งที่จะเป็นประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติแต่ณห้วงสถานการณ์การเมืองแบบนี้ ตำแหน่งประธานสภามีความสำคัญ ดังนั้น เราฝากความหวังให้พรรคอันดับหนึ่งและพรรคอันดับสองต้องคุยกันให้จบ นะคะแล้วก็เสียสละ เพื่อส่วนรวม เพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติจริงๆแล้วตกลงกันให้จบ ถ้าไปโหวตแข่งกันเมื่อไหร่ จบนะคะฝ่ายประชาธิปไตยจบแน่นอน อันนี้คือสิ่งที่ต้องขอ ซึ่ง เราเองคงไม่สามารถไปกำหนดอะไรได้ก็เพียงแต่ฝากความหวังไว้
ในเชิงปรากฏการณ์ ความขัดแย้ง ของ เพื่อไทยกับก้าวไกลนะฝั่งเพื่อไทยก็ไม่ยอม นะชลน่านก็บอกว่าไม่เป็นไรนะฮะ เขาก็ยืนยันว่าจะเป็นรองประธานสภานะครับ สองตำแหน่งส่วนประธานสภาก็ยกให้ก้าวไกลไปก็มีรายงานว่าคนที่จะเป็นประธานรัฐสภาเนี่ยก็จะเป็นโรมนะฮะซึ่งก็จะเป็นหัวหน้าพรรค ซึ่งมีการเตรียมสำรองไว้นะครับชื่อว่าพรรคก้าวหน้านะฮะของฝั่งของก้าวไกลถ้าเกิดมีการถูกยุบขึ้นมาเขาเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยเป็นมีเลขาคนหนึ่งซึ่งเป็นคนของธนาธรก็จะเป็นเลขาธิการพรรค นะครับตอนนี้ที่พูดกันมากเลยตกลงพลเอกประยุทธ์ขนของออกจากทำเนียบรัฐบาลจริงเหรอนะครับมีการขนโต๊ะออกไปด้วย นะฮะมีการขนพระออกไปด้วยบอกว่าจะเอาไปไว้ที่บ้าน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะก็ปรากฏว่าเดินทางไปอังกฤษสงสัยจะไปดีลับหรือเปล่า นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้น <coughs> นะฮะอุทัยพิมพ์ใจชนนะซึ่งเป็นคนที่ถ้าใครดูการเมืองในอดีตที่ผ่านมาก็โดนขี้ขว้างปาก นะ ก็มาใช้คำพูดอะ อย่างที่เห็นนั่นน่ะนะให้ถอยออกไปคนที่มีอำนาจสั่งต้องให้หยุดโน่นนี่นั่นอ้างฝ่ายประชาธิปไตยเป็นพวกเผด็จการลงจากนั่งร้านเป็นวาทกรรมเชิงต่อต้านนะก็มีชัยขออภัยให้อุทัยนี่ก็มีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์ที่จะโดนขี้ขว้างปากอีกรอบ <laughs> ที่พูดแบบนี้นะ แต่ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ออกมาพร่ำเพ้อว่าจะมาเอาคืนนะอย่างนั้นอย่างนี้โดนกดดันทั้งที่ตัวเองหนีคดีเองไม่ได้ใครว่าหนีคดีเอง ในคดีมาตรา157ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหนีก่อนจะมีการรัฐประหารด้วยซ้ำไป นะครับเอาละสถานการณ์ที่โดยรวมเนี่ย ก็จะมีการตั้งประธานสภารองประธานสภานะฮะ พี่เอ๋สมชายแสวงการนะก็บอกว่าครูกดดันให้มีการดำเนินการส่งเรื่องของพิธาไปให้ศาลรัฐธรรมนูญทำการตีความนอกจากจะมีการเอาผิดตามมาตรา151รู้อยู่แล้ว ว่าไม่มีสิทธิ์ลงสสแต่ยังคงมาสมัครอยู่เนี่ย นะฮะเพราะพิธาเนี่ยไปยื่นเอกสารต่อปปช.นะครับโดยเอาคำพิพากษาของศาลที่พิธาไปฟ้องศาลขอเป็น นะฮะ ผู้ครอบครองมรดก นะครับซึ่งเป็นผู้ครอบครองสื่อ นะครับ ITV ซึ่งศาลก็มีคำพิพากษาออกมาก่อนหน้านี้แล้ว พิธาก็รู้อยู่แล้วว่าไม่สามารถดำเนินการได้ก็มาลงสมัครคณะกรรมการการเลือกตั้งจึงมีการเอาผิดตามกฎหมายซึ่งมีโทษจำคุก 1-10 ปี นะครับ สิ่งต่างๆกำลังเกิดขึ้นตอนนี้ นะฮะพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่านะก็อยู่กันให้ครบแล้วกัน นะเพราะมีหลายคนกำลังถูกดำเนินคดีอยู่นะเห็นว่าโดนกันตั้ง70กว่าคนอะไรประมาณนี้ตกลงมันจะเป็นยังไง การเมืองมันยังไงแน่มันสลับซับซ้อน นะฝ่ายทรราชนะฝ่ายเผด็จการจะแพ้แล้วเหรอฝ่ายประชาธิปไตยจะชนะเหรอ วันนี้มีคำตอบ ในเชิงงานสังเคราะห์จริงๆแล้วเนี่ยนะ ที่พลเอกประยุทธ์เก็บของเนี่ยก็ได้รับคำชี้แจงนะจริงๆไม่ได้เก็บของพลเอกประยุทธ์มีพระในห้องทำงานเยอะก็เลยเอามาแจก นะก็เลยเป็นประเด็นไม่ได้มีการเก็บของ ส่วนพีรพันธ์นะฮะที่ลาออกจากเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเพราะมาตรา 9 นะครับเรื่องการสมัครเป็นสสระบุว่าจะต้องไม่ดำรงตำแหน่ง นะฮะ ทางการเมืองอื่นนะครับนั่นหมายถึง ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอื่นๆนั่นหมายความว่าการจะเป็นสสได้นะฮะ เขาต้องลาออกจากการเป็น เลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งวิษณุเครืองามก็บอกว่าจะลาออกก็นู่นตอนเวลาสวายสัตว์นู่นก็ได้ไปถึงตอนนู้นก็ได้แต่ก็ยังทำงานได้อยู่นะครับก็วิษณุเครืองามก็พูดแบบนั้น นะครับสรุปก็ลาออกเพราะว่ามีข้อบังคับนะดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าที่ฝ่ายการเมืองนะก็ไม่สามารถทำได้ถ้าเป็นสสนะพูดง่ายๆนะครับประเด็นต่อไป ที่น่าสนใจคือพลเอกประวิตรไปไหน พลเอกประวิตรไปอังกฤษนะฮะมีแพลนเดินทางล่วงหน้าไว้นานละ นะครับ ไปทำอะไร ไปดู ม้า นะ <laughs> ไปดูม้า นะฮะ แล้วก็พลเอกประวิตรเนี่ย ก็ไม่ได้ไปหาทักษิณนักวิเคราะห์หลายก็บอกไปหาทักษิณไม่ได้ไปหาทักษิณ นะเพราะทักษิณก็ไม่ได้อยู่อังกฤษนะทักษิณอยู่ดูไบนะยิ่งลักษณ์ก็อยู่ดูไบไม่ได้อยู่อังกฤษนะ แล้วก็ยืนยันมาว่าดีลับมันจบไปแล้ว นะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งผมบอกมาตลอดไม่มีดีลับมันจบไปแล้วดีลับทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วส่วนที่เหลือนักข่าวก็วิเคราะห์กัน นักวิเคราะห์นักเขียนบทความก็ว่าเนี่ย ตาอินกับตานาคือเพื่อไทย กับก้าวไกลกำลังทะเลาะกันอยู่ตาอยู่บินไปอังกฤษแล้วนะนั่นก็เป็นบทวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์นะแต่ความจริงไม่ใช่คนละเรื่อง นะครับ สถานการณ์มันจะเป็นยังไงพลเอกประยุทธ์จะเป็นยังไงเวทแอนซีอยู่หรือเปล่านะทำไมไม่แสดงความยินดีนะกับ ร่วมของรัฐบาลใหม่ ทำไมไม่แสดงความยินดีกับบรรดาสสซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็แสดงความยินดีกับบรรดาสสนะก็บอกว่าอยู่ให้ครบแล้วกัน <laughs> โดนร้องกันเยอะเหลือเกิน นะฮะ เรื่องนี้ก็ใจเย็นๆแล้วกันนะ เรื่องนี้ก็ใจเย็นๆส่วนเกมมันจะเป็นยังไงนะก็เดี๋ยวมาว่ากันในตอนสัมมนาแล้วกันคราวนี้ผมจะไปที่เมืองทองธานีนะหุ้นส่วนคนไหนก็สนใจก็ไปร่วมได้ นะเงินทุกบาททุกสตางค์ก็เอาไปบริจาคให้กับมูลนิธินะฮะซึ่งเราก็ทำแบบนี้กันมา 3-4 ปีแล้วล่ะ นะก็ให้ความรู้เพื่อประโยชน์ของประเทศชาตินะเกมมันจะสนุกขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้มันกำลังเริ่มต้นเท่านั้นมีคนตั้งคำถามว่า สถาบันพระมหากษัตริย์จะเป็นอย่างไรจะคงอยู่ต่อไปหรือไม่ ผมยืนยันเหมือนเดิม ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชนะแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธาภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดินศาสตร์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ข้าแผ่นดินเอาไว้ เอาประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธาภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสน์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดยังท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมี แผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ถ้าแผ่นดินเอาไว้ ประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดยังท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดยังท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม